สวัสดีตอนตีห้าครึ่งอยู่สวีเดนจ้ายายเอ่อพี่น้องบอกสิว่ายายโสตีหายอิหยังอันคือจะมาแกล้งแท้ว่าติว่าหันตีห้าครึ่งอีหลีพี่น้อง เป็นเวลาของตีห้าครึ่งเนาะจ้ะเนาะยายโสกำลังว่าสิไปทำงานจ้ะ ก่อนสิไปทำงานว่าสิมาเลาะเบิ่งผักก่อนจ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งผัก เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดีจ้ะ อืม โอ้บรรยากาศแต่เว้นเคิงฟ้าเลยดิพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิในเล่าอ่า ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิในเล่าอ่ะสี่ห้าโมงเช้าบ้านเฮานี่แหมสามสี่โมงเช้าบ้านเฮานี่แหมจ้ะ อืม มาเลาะเบิ่งผักก่อนไปหาผักอัน เวลาไปอันเรื่องงานมากจังสิมันฟ้าวพี่น้องบ่ได้แวะเก็บจ้ะเพราะฉะนั้นยายโสต้องมาเก็บก่อนจ้ะ โอ้ผักซี่ล้อมก็ เป็นดอกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า เห็นบ่คล้ายๆดอกผักซี่บ้านเฮาเลยจ้ะเนาะนี่ละยามเบิ่นแก่จ้ะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เลยจ้ะนี่ นี่ ลงไปเบิ่งผักก่อนกาดสนิม แก่แล้วก็มีจ้ะพี่น้องอันซุมมันอ่อนก็มีจ้ะ เพราะว่า บ่ได้มาเก็บเพิ่นเนาะ นี่ดอกอ่อนๆกำลังคืบบุบสิบรีบขึ้นจ้ะ เก็บก่อนเด้อ ซ้ำนี่ก็ไป ลวกไปอ้อมได้จ้ะเนี่ย เพราะว่าแสแทบสิบ่เหลือผักอีหยังอ่ะที่อ่ะ ยั่งเลยจ้ะตอนนี้เพราะว่าเพิ่นสิเริ่มแก่แล้วจ้ะ อืมแต่อันนี้ก็ได้อยู่จ้ะนี่ ได้อยู่อ่อนๆเดี๋ยวลงไปเบิ่งทางใต้กันจ้ะ นี่เป็นดอกห้าร่อนพี่น้องดอกอ่า ราสเบอร์รี่พี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นกำลังสิเป็น จักหน่อยหน่อยๆเต็มแดงเก้งครึ่งจะมาหาเก็บกิน เออมาหาเก็บกินผลไม้ฟรีจ้ะจักหน่อยนี่เนาะเต็มซ้ายหัวเลยจ้ะนี่ โซออกบ้านมาก่อนเวลาแน่ได้อจ้ะ ออกบ้านมาก่อนเวลาแน่เพื่อสิเก็บผักเนาะ ถ้ามาจำกัดเวลาแน่สิบ่มีเวลาเก็บผักว่าสิมาแวะเก็บผักแล้วกะ ยามมื้อแลงกะเอาเมียบ้านเลยจังซี่นะบ่ได้แวะอีกจ้ะ มาหาเบิ่งปลาเก่านี่ล่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าผักจะแก่หมดหรือยังนี่โอ้ผักอัน ที่จังเป็นดอกเบิดแล้วเนาะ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 เมื่อวานนี่ก็ฝนตกแต่ว่าสิอัน ออกมาเมื่อวานนี่ฝนตกจ้า ฝนตกบ่ได้มา อืมกวางตุ้งปลาก็เป็นดอกเลยจ้ะนี่ กวางตุ้งปลา สะอ่อนดอกไม้ป่าพี่น้องจ้า สะอ่อนดอกไม้ป่าซะมางามคักงามแน่โพดเนาะเนี่ย เป็นผักกาดสนิมจ้าที่เราเห็นดอกเหลืองๆนี่คือผักกาดสนิมเนาะ ที่เป็นแก่แล้วจ้ะ แก่แล้ว ผักช่วงนี้ก็มีสิมีแต่ผักสะเดาเนาะจ้ะสะเดาฝรั่งที่เพิ่นยังบ่ทันได้แก่เนาะ นอกนั้นก็ เพิ่นก็เริ่มแก่แล้วจ้ะนี่ ผักชีล้อมก็เป็นดอกเต็มเลยจ้ะนี่ ก็ยังไคอยู่จ้ะมีพอได้เก็บได้หยังอยู่จ้ะ นอกนั้นเพิ่นก็แก่เบิดเนาะ มันก็แก่หมดจ้ะ เลือกเอาอันอ่อนๆเนาะทางนั้นมาสั้นโพดพี่น้องลงไปบ่ได้ ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องขึ้นมาจากฝั่งห้วยแล้ว ผักอันผักกาดอันผักกวางตุ้งน่ะแก่เบิดเป็นดอกแก่หมดเลย มายังไม่ทันเดี๋ยวจะไปเบิ่งผักสะเดากันจ้ะ พุ่นน่ะสะเดากำลังงามพี่น้อง สะเดากำลังสวยๆเลย มันอยู่สั้นจักหน่อย เดี๋ยวไปเก็บเอาอยู่พุ่น ฟังเสียงนกยามมื้อเช้าโอ้ยป่าบ่อน นะ ป่าบ่อนใส่เบ็ดยามมื้อเช้าเด้เนาะใส่เบ็ดใส่ด่างจ้ะอากาศหนาวๆแบบนี้เนาะที่เฮาเดี๋ยวเห็นเขียวๆอยู่นั่นก็มีแต่ผักชีล้อมจ้ะ ผักชีล้อมนี่ดอกขาวๆนี่ ผักชีล้อมนี่ก็เอาไปอ่อม เอาไปอ่อมเอาไปลวกเอาไปผัดจ้ะ เพิ่นสิกินคล้ายๆกันกับผักชีบ้านเฮา แต่ว่าใบเพิ่นยังบ่คือนั่นจังซี้นะ ต้นนี้พี่น้องเอ้ย ดูต้นนี้สิพุ่นน่ะ ยอดอ้วนอ้วรั่วอยู่ อุ้ยหักต่างโปโปะจ้ะ แนวแซ่บเด้อนี่เด้อเอาไปลวกกิน กับลาบกับป่นนี่แซ่บจ้ะพี่น้อง สะเดาฝรั่ง ฟังเสียงนกเสียงหนูยามมื้อเช้าเนาะ ออกบ้านสิแต่เช้าจักหน่อยจ้ะก่อนเข้างานก็มาหาแวะเก็บผักนำทางจ้ะ เก็บผักตามทาง ฟังเสียงนกเสียงหนูพร้อมจ้ะ ดังโก้โก้ กำลังอ่อนๆกำลังพอกินจ้ะพี่น้อง กำลังพอกินจ้า หาเก็บผักเก็บหญ้าธรรมชาตินี่แหละจ้ะจังค่อยบ่มีสารพิษเนาะ เพิ่นน่ะแม่นหมดเด้อเพิ่นน่ะลงไปพุ่น ไปเก็บอยู่นี่ก็กินบ่เบิดดอกจ้ะ อยู่ข้างบนก็พอแล้ว ผู้ลางคนก็ไปแกงใส่น้ำยานางคือผักขี้เหล็กนี่จ้ะแต่ว่าเราไปลวกเราไปแกงคือเป็นอ่อนอัวรั่วเลยจ้ะ อ่อมขมๆอ่อนๆขมๆจั่งซี้นะ แซ่บเพิ่นสิมีรสชาติเป็น เอกลักษณ์ของเพิ่นละมั้ง อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะนี่ เพิ่นสิมีพันธุ์น่ะแหล่กับพันธุ์ขาวจั่งซี้นะ นี่เป็นพันธุ์แหล่จักหน่อยจ้ะ เงียบดีจ้ะยามมื้อเช้า เบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังสวยๆจ้ะ เด็ดเอาตาอ่อนๆเพิ่น อันนี้มันดอกอ่าผักกวางตุ้งป่าเด้อจ้ะนี่ อันนี้เป็นกวางตุ้งป่า นกตัวน้อยๆหั่นนะ ตัวน้อยๆอย่างเดียวแต่ว่าแฮ่ง เสียงดังหลายเวลาเพิ่นฮ้องจ้ะนะ เห็นบ่มันกำลังอ่อนๆอัวๆจ้ะ โอ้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 ย ดึงมาได้บ่คืออยู่สั้นได้จ้ะเนี่ย ไปบ่ถูกหม้องก็บ่มีได้จ้ะผักนี่ ถือว่าห้วยนี่เป็นห้วยที่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์จ้ะ ยายโสมาเก็บผักป่าผักหยังมันยายโสก็มาเก็บตามลำห้วยนี่แหละจ้ะ เพราะว่าสิมีหมดซุแนวซุแนวผักที่กินจั่งซี้นะ ที่คนไทยเพิ่นมักนิยมกินกันเนาะอุ้ยป่า ตั้งแต่ผักกูดผักอีหยังก็นี่แหละจ้าลำห้วยเก่านี่แหละจ้า ผักกูดผักอัน อันนั้นนะ ผักกาดสนิมผักอีหยังก็เก็บมาเก็บอยู่ห้วยนี่แหละจ้ะแต่ว่าครั้งเฮาเก็บไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ อืออ่อนคักนี่จ้ะ จักหน่อยเพิ่นก็แก่ก็กินบ่ทันดอกจ้ะนี่ กวางนี่กวางนี่นี่คุณ ทางใต้เพิ่นงามนี่เอาลงไปเอาบ่ได้จ้ะนี่ อันนี้ก็ยื้อเอาเด้อนี่เด้อ โอ้ท่านบ่นำเอาบ่ได้ อืม เป็นยอดอ่อนๆจ้ะ กำลังอ่อนๆ นี่บ่เอาดอกจ้ะเอาแต่ยอดอ่อนๆ อากาศตะเช้าเด้จ้ะนี่อากาศตะเช้านี่มื้อนี้อากาศดีดีเบิ่งเนี่ย ท้องฟ้าแจ่มใสมากขนาดตีห้ากว่าๆเนาะ อืม สะอ่อนอากาศพี่น้องหายใจเต็มปอดดี อืม เอาละจ้ามื้อนี้ยายสุก็ได้ผักสะเดาแน่นะจ้ะสะเดาฝรั่งแล้วก็ อ่าผักอ่ากาดสนิมจ้ะอย่างละเล็กละน้อยจ้ะซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดจ้ะพี่น้องยายสุก็สิขอเข้างานก่อนจ้ะกลับบ้าน กลับแล้วจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
넌.